เพลงชิงดาวมาดูวันนี้จะได้เพลงอะไรมาเลย รักคือฝันไป รักจางที่บางปะกง
โอ้ยน่าฟัง
รักเก่าข้างกองฟาง
โอ้ต้องเพลงนี้เลย
รักเก่าที่บ้านเกิด
โอ้ยรัก
รักคุณเข้าแล้วเฮ้ยผมขอให้ตัดรักเก่าข้างกองฟางทิ้งผมไม่ชอบนักร้อง
เอาไว้ก่อนก็ได้
ไม่ชอบนักร้องแล้วก็ไม่ชอบไอ้พระเอกมิวสิก
เฮ้ยเขาออกจะหล่อ
ไม่ชอบหล่อก็ไม่ชอบ
เฮ้ยนักร้องก็น่ารัก
อยากฟังนะรักเก่าข้างกองฟาง
เออ
เอาไหมเอาเพลงนี้ป่ะ
ตามความต้องการครับ รักเก่าข้างกองฟาง
เฮ้ยโอเคจะมีภาพมิวสิกไหม
ไม่มีครับไม่มี
เอาไม่มีโอเค
แค่นักร้อง
เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบพระเอกมิวสิก
ไม่มีภาพแต่ตัวจริงเขาจะมาที่นี่เลย
มาเล่นมิวสิก
มาเป็นพิธีกรยังไม่มากลับมาตบพระเอกนะมาส่งพระเอกเผื่อแผ่
รักเก่าเมื่อครั้งก่อน